สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวสไตล์บีบอยครับ คลิปนี้ครับพาไปเที่ยวงานวัดครับ งานวัดป่า อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ งานประจำปีครับ ที่บขส.ภูเขียวครับ ครับพาเด็กดื้อมาเลยครับ มันก็มีกิจกรรม
90อยู่นี่ครับ
ลุ้นโชคกันครับ
มาทีหลังเนี่ยนะมาสุดท้ายก็มี
คลิปนี้ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ชมกันเลยครับ
2 บาทเหมือนเดิม
กระบวนการเชฟบันนี้แข็งแกร่ง
แน่นอนมากครับขอบคุณมาก วันนี้สนุกมากครับ ห่วงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้20 ห่วง20 บาทนะครับ ห่วงใครครับยัง2 บาทเหมือนเดิมนะยัง2 บาทเหมือนเดิม เดี๋ยวขั้นเวลาก่อน ขั้นเวลาก่อนได้ไหม
เราสนุกกันภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายครับสิ่งใดสกับงานมหาภาพยนตร์จัดตลาด
ตักเลยตัก ไม่บอย บอยตักห้าอันเลยบอย บอยตักเลยห้าอันห้าอันไง ห้าอันไง
ขอกราบขอบคุณไปยังทางคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่ มหาราชภาพยนตร์มาสมโภชในคืนนี้ ซึ่ง วันนี้ก็จะมีกันสองเรื่อง
ป้ามองหน้าหน่อยป้ากล้องมองกล้องหน่อย เขย่าเขย่า
มันเป็นวิธีที่ผมคุยกับผม
ป้าหันหน้ามา
ผลการสอบสวนเป็นอย่างไรบ้างขอรับ สิ่งที่ท่านขุนทำคิดว่าเกินกว่าเหตุจริงไหมขอรับ ผมขอคำถามเลยครับ ปีพุทธศักราช 2400 เอ๊ะ แล้วคุณรู้ได้ยัง อะไรนะ อ้าวสวัสดี สบายดี
ปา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 มา มา
ไว้ ยังดีอยู่ไหม
15 วิก็ได้เอาไปต่อลง YouTube
ยังอยู่ดีครับพระครู อยู่ดีแต่จะไม่อยู่ตลอดไป ไม่มีสิ่งใดคงกระ พันตลอดไป ทุกอย่าง
ขอบคุณทุกๆการรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณครับ